ค่ะ FC ของคุณป้าค่ะของเอกชาแนลนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ป้าก็มาเยี่ยมชมที่ศูนย์ช้าง ของพ่อพลายเอกชัยที่สระบุรีนะคะซึ่งตอนนี้ได้ยืนอยู่กับท่านธนบดีซึ่งเป็นประธานบริษัทช้างทองคำนะคะก็ยินดีนะคะที่ได้มาชื่นชมพ่อพลายนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ
รวมทั้งวิธีการดำเนินงานแล้วก็เป็นประธานผู้ที่ก่อตั้งมาแล้วก็เป็นผู้ที่กำลังดำเนินงานบางอย่างอยู่ ซึ่งเราก็รอลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านมาเป็นกำลังใจให้กับศูนย์ช้างแห่งนี้นะคะขอให้คุณธนบดีกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะ
ครับ ครับ ครับก็ผมเองธนบดีพรหมสุขนะครับประธานศูนย์ช้างช้างทองคำผู้ถวาย ช้างพลายเอกชัยนะครับให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามกฎหมายมาตรา 4 2464 นะครับซึ่งเป็นช้างที่มีคชลักษณ์ คล้ายช้างสำคัญนะครับก็อยากเรียนเชิญพี่น้องปวงชนชาวไทยเนาะณเวลานี้คือประชาชนคนไทยรู้หมดแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถตามคลิปดูคลิปได้มากมายเลย
ใช่ค่ะ
ก็อยากเรียนเชิญมาชมบารมีนะครับของพ่อพลายชัยให้เห็นกับตาครั้งหนึ่งในชีวิตบางทีอาจจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตและอาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตก็ว่าได้
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มาจังหวะนี้ผมตอบไม่ได้เลยเกิดวันหนึ่งมีทหารหรือมีเจ้าหน้าที่ควบคุมเราก็จะไม่มีโอกาสแล้ว
ใช่ค่ะค่ะตรงนั้นนะคะเรายังเป็นห่วง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ ยังเป็นเวลาของประชาชน
ถูกต้องค่ะ
เมื่อเป็นเวลาของประชาชนผมเองก็ขอเรียนเชิญประชาชนผมเชื่อว่า พลังศรัทธาพลังของประชาชนจะเป็นเกราะโอบอุ้มปกป้องพ่อพลายกระชัย
ค่ะ
เป็นที่สุดของที่สุดเพราะว่า 99.99% คือประชาชน
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น เจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอหรือไม่มาดูแลไม่เป็นไรแต่เรามีเจ้าหน้าที่ประชาชนซึ่งเรามีทั้งกล้องทั้งสื่อมวลชนมากมายก็เป็นเกราะป้องกันให้พ่อแล้วก็ช่วยเผยแผ่เรื่องพ่อพลายเอกชัยเนี่ยออกไปให้ทุกคนได้รับรู้
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อา
นี่พอคุยเสร็จ่พ่อเป่าลมให้เลยเห็นไหมครับ
รับรู้นะคะนะคะ
นั่นก็คือตอนนี้ทุกคนได้รับบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อมากมาย
หันมาเลยค่ะ หันหน้ามาด้วยรับรู้นะคะ
มากมายเหลือเกินนะครับก็อยากเรียนเชิญพี่น้องมวลชนชาวไทยแล้วก็ท่านใดเห็นพ่อพลายก็ขอให้มีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้มีเงินมีทองนะครับพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ทั้งชีวิตการงานครอบครัวนะครับขอเจอแต่สิ่งดีๆครับ
แล้วก็ได้ตามที่เราหวังด้วยนะคะ
ก็
ตามที่เราปรารถนาด้วยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ป้าก็จะเชิญชวนทุกท่านนะคะ รวมพลังนะคะร้อยรวมดวงใจทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ทั่วประเทศ หรือว่า FC ต่างประเทศนะคะ รวมใจกันมานะคะ หรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกก็คือแค่อธิษฐานนะคะ อธิษฐานเพียงแต่อธิษฐานจิตเราจะส่งถึงท่านพ่อได้นะคะ ทุกคนก็คือส่งพลังที่ดี พลัง ที่ส่งมาเป็นพลังบวก เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือจะเป็นกำลังใจให้กับท่านประธานนะคะ
ครับขอบคุณมาก
เราก็ สาธุนะคะ ขอให้ดำเนินงานแล้วก็ให้ผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ
คือ แล้วเสร็จแล้วเรื่องพ่อเอกผมก็จะมีเรื่องโครงการโปรเจกต์ช่วยช้างอยู่แล้ว
อ๋อ
หากถึงวันนั้นแล้วผมมีโอกาสทำต่อผมก็จะทำให้สุดความสามารถอย่างที่เคยทำเพราะว่า
อืม
เวลาเท่านั้นเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ
ใช่ใช่
คำพูดไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้แต่การกระทำต่างหากที่มันพิสูจน์ทุกอย่างได้ ผมว่าทุกวันนี้คือผู้คนเห็นแล้วในการกระทำของผมว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
นะครับใครจะกล่าวว่าให้ร้ายก็อันนั้นก็เป็นกรรมของแต่ละท่านไป
ค่ะ
ของแต่ละคนไปเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนไทยมาก็เห็นทั้งหมดแล้วล่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้คนไทยช่วยเป็นกระบอกเสียงในเรื่องนี้
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะเป็นหนึ่งนะคะ
นะครับ
ถึงแม้จะเป็นยูทูบเบอร์เล็กๆ ช่องเล็กๆ แต่เราจะเป็นหนึ่งในเสียงของประชาชนนะคะ เพื่อที่จะสื่อข้อมูลที่ถูกต้องตรงนี้ของพ่อพายและก็ของศูนย์อนุรักษ์ช้างทองคำนะคะ
ใช่ พลัง เครือข่ายเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่
ใช่ค่ะพลังของประชาชน
ถึงแม้ ใช่ครับ อย่าได้ดูแคลนคนดู100วิว20วิว30วิว
ค่ะ
20วิวมี connection อีก30คนเป็น100คน100คนมี connection เป็นพันคนพันคนแชร์ออกไปเป็นหมื่นคนหมื่นคนแชร์ไปเป็นแสนคน
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
แสนคนแชร์ออกไปเป็นล้านคน
ค่ะ
วันนี้ผมได้แบบลองเข้าไปดู TikTok ต่างๆบาง TikTok เรื่องพ่อพายชัยเนี่ยคนดู3ล้าน5ล้าน6ล้าน7ล้านคือแบบ ถ้าเรามารวมกันอ่ะ
อ่า
ก็ไม่ต่ำกว่า100ล้านวิวก็แสดงว่าจริงๆแล้วคนไทยเห็นเรื่องนี้ทั้งหมดไม่ต้องออกสื่อช่องใหญ่หรอกก็สามารถที่จะ
อ่า
ดังได้
พลังของสื่อเล็กๆนะคะของสื่อประชาชนนะคะ
ครับ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านประธานบริษัทช้างทองคำนะคะคุณธนบดีพรหมสุขนะคะเป็นอย่างสูงนะคะที่อำนวยความสะดวกแล้วก็
ครับ
พบปะกับพวกเราหรือ FC ที่มาหรือลูกของพ่อที่มาด้วยความเป็นกันเองนะคะแล้วก็เข้าถึงได้ด้วยนะคะ
อืม ใช่ใช่ ผมเป็นกันเองไม่ว่าใครมา
ขอให้ ค่ะค่ะแล้วก็ขอ
ถ้าใครมาแล้วบอกว่าผมหยิ่งไม่เป็นกันเองนี่แสดงว่าไม่ได้เจอผมตัวจริงไม่ได้คุยกับผมจริง
ค่ะ ใช่ ค่ะขอขอบพระคุณนะครับป้ามาทีไรก็ได้เจอท่านทุกครั้งนะคะอำนวยความสะดวกให้ทุกครั้งขอขอบพระคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณ ก็ฝากประชาสัมพันธ์เนาะเข้ามาที่นี่ก็คือน้ำดื่มดื่มฟรีนะครับน้ำดื่มดื่มฟรีตอนนี้น้ำดื่มเพียงพออยู่นะครับพัดลมก็วันนี้พัดลมมีหลายตัวแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืมเยอะเลยนะคะ นี่ ค่ะค่ะค่ะ
พัดลมก็น่าจะเริ่มพอก็เต็นท์
กระติกน้ำร้อนก็เริ่มมีแล้วนะคะ
กระติกน้ำร้อนก็คือเดี๋ยวต่อไปขาดเหลือก็เดี๋ยวเราค่อยทำเป็นกองทุนรวม
อืม
เพื่อไว้เป็นค่าใช้จ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟเป็นอะไรไป
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะนี่คือพลังศรัทธานะคะต่อ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
พ่อพลายเอกชัยนะคะ
ใช่ครับส่วนเหลือผมก็เนี่ยมาเลี้ยงท่าน
ค่ะ
มาสร้างโรงเรียนก็อย่างที่เห็นเห็นไหมผมพูดอะไรผมทำหมด
ค่ะ
ทำก่อนพูด
อ่า
ไม่ใช่พูดก่อนทำ
ค่ะ
ทำก่อนพูดทำแล้วถึงพูด
ค่ะค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะนี่คือคนทำจริงนะคะเห็นตัวเป็นตัวจริงคือท่านธนบดีประธานบริษัทช้างทองคำนะคะขอบพระคุณอย่างสูงนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ทำต่อ ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.